สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็พาท่านผู้ชมนะครับมาที่ ริมแม่น้ำโขงนะครับผม วันนี้เกิดปรากฏการณ์นะครับ แหนขยะลอยเต็มแม่น้ำโขงเลยนะครับผม ซึ่งไม่เคยมีนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรทางต้นน้ำนะครับผม นะครับ ลักษณะขยะจะเป็นพวกแหนนะครับ เป็นแหนเป็น จอกแหนนะครับผมซะส่วนใหญ่นะครับ ดูนะครับผมเป็นทางยาวจากนครพนมนะครับจนไปจนถึงมุกดาหารนะครับผม เยอะมากนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับน่าจะมีการปล่อยน้ำจากเขื่อน เอ่อที่ทางฝั่งลาวหรือเปล่านะครับผมที่เขื่อนที่อยู่เหนือ น้ำโขงนะครับ ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับผม ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงกว่านะครับผม เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เยอะมากครับผม เต็ม ท้องน้ำเลยนะครับไหล นะครับไม่ขาดสายเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ จริงๆไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับ น้ำโขงสูงระดับนี้แล้ว มีขยะมีแหนมีจอกไหลมาขนาดนี้นะครับ ปกติน้ำจะขึ้นสูงนะครับสูงขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ ถึงจะมีการเซาะ ขยะมูลฝอยนะครับ แต่ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าต้นน้ำเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ลำแม่น้ำโขงนะครับฝั่งซ้ายนะครับก็คือฝั่ง ประเทศไทยเรานะครับ ส่วนที่มองเห็นก็คือเกาะกลางนะครับ ข้ามเกาะไปก็เป็นฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งลาวนะครับผมกว้างกว่า กว้างกว่าทางฝั่งไทยเรานะครับ พูดลิ้นพันกัน ทางโน้นเป็นจังหวัดมุกดาหารนะครับ ภาพก็อาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่า ผมถ่ายยามค่ำนะครับผม ใกล้จะถึงหกโมงเย็นแล้วนะครับ นะครับไม่รู้อะไรไหลมาด้วยนะครับ น่ากลัวมากนะครับผม ไม่รู้ว่าน้ำเป็นพิษด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นเรือของชาวบ้านนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ออกไปลากอวนหาปลาไม่ได้นะครับผม นะครับ เป็นอุปสรรคนะครับ พวกจอกพวกแหนที่ไหลมานะครับ ปกติแม่น้ำโขงแม่น้ำนานาชาตินะครับ น้ำไหลอยู่ตลอดนะครับ กว้างนะครับ ผมไหลเชี่ยว แล้วก็ลึกนะครับ ผม จะไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้เราจะเห็นที่แม่น้ำเจ้าพระยา น้ำมูลน้ำชีนะครับ ยังมีให้เห็นนะครับ แบบนี้ แต่ว่าถ้าน้ำโขงนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ ผม ก็คงเกิดอะไรสักอย่างขึ้นนะครับ ทางเหนือต้นน้ำนะครับ ผมเกิดการเซาะพังทลายของเขื่อนหรือเปล่า หรือว่าของตลิ่งนะครับ ทางด้านเหนือนะครับ ของทางภาคเหนือหรือเปล่านะครับ ของไทยแล้วครับแม่น้ำโขงที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีอยู่ที่เชียงรายนะครับ เหนือสุดนะครับผม เมืองเลย หนองคาย นครพนม มุกดาหาร อุบลราชธานี อำนาจเจริญนะครับ นะครับผมเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะครับ บ่งบอกถึงระบบนิเวศนะครับ กลัวจะเป็นเหมือนในข่าวนะครับ เหมือนหลายๆที่นะครับ ที่ปลาตายนะครับผมเยอะมากนะครับ ไม่รู้มาจากไหน ไม่มีข่าวล่วงหน้าด้วยนะครับ ว่าจะมีขยะเยอะขนาดนี้นะครับเป็นทางยาวนะครับ ทอดยาวไปจนถึงมุกดาหารนะครับ หลายร้อยกิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นริมน้ำนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ ผมเป็นบันไดนะครับ ขึ้นไปนะครับ เดินขึ้นไปแล้วก็วันนี้รู้สึกว่าน้ำไหล ไหลแรงนะครับ ไหลแรงด้วย แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ลึกนะครับ จุดที่ลึกก็ลึกจริงๆนะครับผม ยิ่งช่วงฤดูฝนแล้วนะครับ ยิ่งอันตรายนะครับ แต่สำหรับคนที่อยู่ริมน้ำนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวนะครับ เพราะว่าเราเกิดมาจากลุ่มน้ำโขงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เกิดความเคยชินนะครับผม ทำมาหากินนะครับ นะครับ อันนี้ถ่ายจากด้านบนนะครับ ฝนตกแรงที่ไหนหรือเปล่านะครับ แม่น้ำลำห้วยสาขา ล้นนะครับก็คงปล่อยลงน้ำโขงนะครับผม แน่ๆนะครับแบบนี้ ครับท่านผู้ชมครับ ภาพที่เราเห็นนะครับก็ เป็นบรรยากาศที่ ไม่สู้จะดีนะครับผมนะครับ ไม่รู้มาจากไหนมากมายนะครับผม ผมขับรถเลียบดูนะครับก็รู้ได้เลยว่าหลายร้อยกิโลนะครับ ขยะ เป็นจอกเป็นแหนนะครับผม นะครับส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นกิ่งไม้นะครับแล้วก็เป็น อ่าเป็นก้อนใหญ่ๆไหลมานะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ มีจระเข้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะครับ อ่า นะครับ นี่ครับ ผิดปกตินะครับผมน้ำโขงไม่เป็นอย่างนี้นะครับปกตินะครับถ้าปกติน้ำโขงจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับผม นะครับ จอกแหนนะครับ เต็ม เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับผมถ้าพรุ่งนี้นะครับยังมีอีกนะครับผมก็ จะถ่ายให้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ติดตามสถานการณ์กันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงจะ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมจะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ